สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับ Space Marine สอง นะครับ Warhammer Space Marine สอง ซึ่งมันอัปเดตเข้ามาเยอะระดับหนึ่งจนรู้สึกว่า อยากมาแนะนำหรืออยากมาพูดคุยอย่างนี้ดีกว่านะครับ ว่าเออแบบอะไรที่เกิดขึ้นบ้างหลักๆและโตจะพูดไปที่ตัวของ Bulwark ซึ่งมันเป็นตัวหลักที่แอตโตเล่นมาตลอดนะมันก็เลยแบบเออเราชำนาญอันนี้ที่สุดเราก็คงมาพูดดีกว่า ปัจจุบันล่าสุดนะครับ Siege Mode นะครับหรือว่า Horde Mode ที่หลายๆคนเขาเรียกกันเนี่ยที่เล่นแบบกันบ้านเป็น wave เนี่ย ลงมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งการปรับครั้งนี้มันมีถึงรวมถึงการปรับ Bulwark ด้วย แล้วก็ด้วยการมาของ Siege Mode เอง เล่น Bulwark เก่งๆเอาพูดตรงๆ ค่อนข้างได้เปรียบ ได้เปรียบในระดับหนึ่งในการเอาไปลง Horde Mode เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งขอไปคุยกันที่ตัวของ อ่าตัวของ Bulwark ก่อน Bulwark นะครับ เหมือนเดิมว่าตอนนี้ปัจจุบันมัน awake ได้ถึงขั้นสี่เนาะซึ่งส่วนตัวเนี่ย awake ไว้ตอนถึงขั้นสองแล้วก็ยังไม่ได้ปรับต่อจนเนี่ยมันสี่แล้ว ก็เลยโอเค อย่างเดี๋ยวพอ Siege Mode มานะครับ Siege Mode มาแล้วก็เดี๋ยวคงมานั่งเล่นกันต่อ แต่สิ่งที่ปรับขึ้นมาจริงๆครับ คือเรื่องของอาวุธ นี่ครับ อาวุธของ Bulwark อันเก่าที่เรารู้กันจะมี power sword นะครับ chain sword และก็ power fist นะครับ ซึ่งอาวุธ สาม อันเนี้ยหลายๆคนจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอาวุธของ Bulwark ที่ออกมา เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีแค่ power sword อันเดียวเลยที่เป็นอาวุธที่ Bulwark ใช้ได้คนเดียว แล้วก็ตัวของ chain fist มันไออ่า ใช่ปะ chain เออ chain อ่า chain chain sword ไม่ใช่ chain fist เออ chain sword อันเนี้ยหลายอาชีพใช้ได้ตั้งแต่ tactical ใช้ได้นะครับหลายๆอาชีพใช้ได้รวมถึง Bulwark ก็ใช้ได้ และก็ Power Fist เองตัวของ Assault Intercessor นะครับกับ Bulwark ก็ใช้ได้เช่นกันอาทีเนี้ยมันจะอัปเดตขึ้นมาหนึ่งครับที่ตอนแรกเนี่ยจะเป็นของ Assault เล่นได้คนเดียว แล้วปัจจุบันเล่นได้คือตัวของ Power Hammer นะครับนะ Thunder Hammer นะครับต้องบอก Thunder ไม่ Power Thunder Hammer ซึ่ง Thunder Hammer อ่ะ พูดโง่ๆคือค้อนนั่นแหละนะครับ Bulwark เล่นค้อนได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเราเลือกให้ Bulwark ถือค้อนเมื่อไหร่ คุณจะไม่มีโล่ทันที นะครับ อ่ะนี่อันนี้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 เซตของให้ดูนะครับ นี่ อย่างที่เซตอ่ะสมมุติเซตแอตโตเซตอันนี้หน้าที่หนึ่งไว้เป็น power sword อ่ะเห็นปะโล่มันจะหายไปทันทีนะครับ พอเรากดเปลี่ยนปุ๊บโล่มันจะไม่มีนะครับ ทุกอาวุธอันอื่นจะเป็น power fist อ่า power fist chain chain sword อ่า power weapon ยังมีอยู่แต่แค่มีแค่ Thunder Thunder Hammer เท่านั้นที่ไม่มี ซึ่งถามว่าทำไมมันถึงมีมันมันถึงไม่มีตัวนี้หรืออะไรอย่างนี้ เพราะไม่งั้นมันจะมีปัญหาเรื่องของ perk skill หมดทั้งชุดเลยนะครับ ตอนนี้อาวุธหลาย ๆ อย่างที่เป็นอาวุธที่อาเป็น skill ที่เกี่ยวกับโล่ มันจะทำให้เกี่ยวกับค้อนไปด้วยอ่ะอย่างเช่น อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยการฟาดด้วยโล่จะสร้างความเสียหายขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้า ถ้าหัวค้อนกระแทก กระแทกของค้อนอัศนีสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหายเป็นบริเวณรัศมี เจ็ด เมตร cooldown ห้า วินาที ซึ่ง ไม่งั้นนะถ้าอย่างที่บอกคือถ้ามันถือโล่ด้วยแล้วมันถือค้อนด้วย มันจะทับกับเทคพวกนี้ครับ ลองมาดูก็ได้ลองมาจิ้มจิ้มดูก็ได้เนี่ยอย่างอันเนี้ยนะครับ เด็ดเดี่ยวไร้แม่ตาหลังจากฟาดโล่ หรือถ้าหัวค้อนกระแทกนะครับ หรือทุบค้อนกระแทกนั่นแหละนะครับ สร้างความเสียหายระยะประชิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณไม่สูญเสียการควบคุมเมื่อได้รับสถานะเสียหายหนัก รวมทั้งจะไม่ถูกผลักให้กระเด็นเป็นเวลา สิบ วินาที ซึ่งเนี่ยมัน perk มัน perk มันเพิ่มความสามารถของ perk และก็ทับกันอยู่ในนี้ เออ พอมันทับกันอยู่ในนี้มันทำให้ ถ้าคุณจะเล่น Thunder Hammer จริง ๆ มันต้องอัพเป็นสายของโล่ขึ้นมา ซึ่งถ้าจะอัพสายของโล่จริงๆอะอย่างที่เห็นเนี่ย อย่างดูอย่างแถวนี้ก็ได้ แถวเนี้ยหลักๆ เนี่ย คุณจะเอา อ่า เนี่ย คุณจะเอาอันนี้อยู่แล้วอ่ะ คุณจะเอาเรื่องธงฮิวอยู่แล้ว อันนี้คือ skill ธงฮิวนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง skill ธงฮิวมีอะไรพูดอีกนิดนึง เอาธงฮิวอยู่แล้วอ่ะ มันจะทับกับค้อนในระดับหนึ่ง ซึ่งคุณต้องเลือก เออ แต่ถ้าถามส่วนตัวแอตโตอ่ะ ถ้าเอาไว้ลงโหมดยากๆอะไรอย่างเงี้ย ธงฮิวเนี่ย ธงไอสัญสัญญาณเติมพลังเนี่ยในธงฮิวเนี่ย ดีกว่าคุณใช้ค้อนฟาดเป็นไหนๆอยู่แล้ว หรืออี skill เนี้ยที่บอกว่าเพิ่มความเสียหายระยะประชิด แล้วก็จะไม่ถูกขวางอย่างเงี้ย เมื่อธงเริ่มทำงานจะชุบชีวิตเพื่อนได้ ชุบชีวิตหมู่ได้กับทุกคนในระยะของธงใช้ได้ความความเสียหายเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเราเล่น Bulwark สายเก่า คุณก็ต้องเล่นสาย ธงชุบ อยู่แล้ว คือธงชุบอ่ะมันเร็วกว่าไปยืนชุบ ไปไปยืนชุบอ่ะหลักๆอ่ะ พอเราไปยืนสมมุติว่าเวลเรายังไม่ได้ไปถึง อ่ะเราได้แค่เวลแปดเรายังไม่ได้ข้ามไปถึงเวลยี่สิบสามนะ คุณปักธงคุณชุบเลย ถูกป่ะ และถ้าสมมุติว่าคุณถึงเวลยี่สิบสามคุณปักธง ชุบขึ้นมาเพื่อนกดเข้าท่า finish ได้พอดี มันกลายเป็นว่าเขายังได้ฮิวด้วย ซึ่งอันเนี้ยมันทำถ้าคุณจะเล่นสายค้อนจริงคุณแต่ต้อง weight น้ำหนักดีๆนะ เพราะหลายๆท่ามันใช้ไม่ได้นะเว้ย ดูแล้วแบบ คุณจะสูญเสีย benefit หลาย ๆ อย่างไปเนี่ย benefit สองอย่างเนี้ยธงฮิวกับธงชุบ คุณจะใช้ไม่ได้และสองอันนะครับ แล้วก็จะมี ตัวของอันนี้อ่ะตัวของอันนี้รู้สึกว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะใช้เขาจะใช้ไหนนะเมื่อเกาะรถไม่ การปัดป้องจังหวะที่สมบูรณ์แบบจะสร้างความเสียหายในรัศมี cooldown ห้า wave อันเนี้ยยังพอเอามาได้เพราะว่าบอกว่าหลังจากที่ฟาดด้วยโล่หรือว่าหัวค้อนอัศนีสร้างแรงกระแทกระยะประชิดขึ้น สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบนาทีไอ้ perk อันแรกเนี่ยยังพอคุยกันได้เพราะว่าปกติอะถ้าเล่นเขาจะใช้รังสีคมขู่หรือไอ้ท่านี้กันเพราะว่ามันปัดป้องสมบูรณ์ในในในสไตล์แอตโตนะแอตโตจะปัดป้องสมบูรณ์อย่างเดียวเพราะว่าหลักๆเนี่ยเราต้องการ parry parry ได้มากที่สุดมันจะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดแล้วมันจะคืนคืนเกราะให้เราได้นะที่เหลือเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า คุณต้องไป weight เรื่องค่าความสามารถของ unit ดีมากๆที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะเอายังไงกับการบิวที่เป็นสายของ Thunder Hammer คือถ้าเป็นสายอื่น Power Fist Power Sword อ่าแล้วก็ตัวของอ่าไอ Chain Sword ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคือมันใช้ perk เก่าได้แน่นอนคือคุณคุณต้องการ perk เก่าอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอันใหม่เนี่ยค่อนข้างจะมี จะมีปัญหาเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสาม skill เนี่ยที่มีปัญหาแต่อันไอสอง skill เนี่ยที่มีปัญหาแถวสองแถวเนี้ยเออซึ่งคุณต้องไป weight น้ำหนักในการเล่นกับ Thunder Hammer เอาเองแล้วก็ ไอ skill ธง heal เนี่ยแอตโตไม่แน่ใจว่า มันปรับมากี่ patch แล้วนะแต่ล่าสุดที่มานั่งอ่านเพราะว่ามานั่งบิวเนี่ย จำได้ว่าไม่เห็นว่ามันทำให้ธงมันช้าช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันธงของคุณถ้าคุณใช้สัญญาณเติมพลังหรือว่าคุณจะ heal ให้เพื่อนหรือ heal ให้ตัวเองอ่ะเวลาคุณเข้าท่า finisher อ่ะเพราะเวลาตีอ่ะถ้าเกราะคุณหมดเมื่อไหร่หรือว่าเลือดคุณ ต่ำเมื่อไหร่ถึงต่อให้คุณมีเกราะก็ตาม มันจะมีเส้นสีขาวออกมาถ้าคุณสามารถ ทำอะไรใส่ศัตรูก็ได้ตอนนั้นน่ะเส้นสีขาวมันจะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆคือมันจะเติมมันจะเติมเส้นสีแดงทับเส้นสีขาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเป็นสัญญาณเติมพลังเวลาคุณปักธงอ่ะมันจะดันเส้นสีขาวจนสุดเลยและถ้าคุณทำท่า finish ใส่ระดับ major minor น่าจะไม่เต็มต้องเป็น major เป็น major ได้อ่ะมันจะ heal จนเต็มแบบพึ่งขึ้นไปเลยมันจะ heal เต็มไปเลยซึ่ง ตอนเนี้ยส่วนตัวคือรู้สึกว่า เราไม่ได้ปักซีซัวอยู่แล้วโดยโดยเล่นน่ะหลักๆเราก็จะปักให้ตัวเองกับปักให้เพื่อนบ้างเป็นบางครั้ง ถามว่าช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลไหมมีแต่จะให้เร็วเท่าเดิมก็ณปัจจุบันที่มี Siege Mode ไม่ดี เพราะยังไงเพราะแม่งแทบจะอมตะเลยนะครับแล้วก็ ไอตัว awake ข้างล่างเนี่ย จริงๆแอตโตเหลือขั้นสี่ที่ยัง awake ไม่ได้แต่ว่าที่ อ่านมาเรารู้สึกว่าเออถ้าเราจะต้อง เล่นและ awake มันไปเรื่อยๆจริงๆเราจะอัพอะไรดีอันแรกครับสารกระตุ้นรักษาแผลฟื้นฟูมากขึ้นสี่สิบไอคือไอหลอดที่เราปักเนี่ยมันจะปักตัวเองและมันจะรักษาตัวเองได้มากขึ้นซึ่งมันก็ดีเพราะว่าเราต้องรอดถ้าคิดว่าเราเวลเต็มทุกอย่างนะแล้วเรามี skill นี้อยู่อ่ะถ้าเราได้เจอสักเข็มหนึ่งอ่ะแล้วเราปักอ่ะเรารอดแปลว่าเพื่อนเราค่อนข้างรอดมีโอกาสรอดได้สูงกว่าถ้าเรายังมีธงอ่ะสมมติเพื่อนล้มเราชุบเพื่อนได้สมมุติว่าชุบขึ้นมาเขา finish ได้เขาได้เลือดคืนอันเนี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าโอเคอันนี้เป็น skill หนึ่งที่ดีมากๆต่อมาไอ้ skill เมื่อธงประจำ chapter ทำงานคุณจะได้รับผล อมตะเป็นเวลาสองวินาทีคืออันเนี้ยเวลากดแล้วปักคือสองวิมีผลต่อการเล่นที่เจอมอนเยอะๆมากๆที่ลุมมากๆคือถ้าเป็น Tyranid ยังพอคุยได้แต่ถ้าเป็น Thousand Sons แม่งเรื่องใหญ่มากเพราะปืนไฟ Thousand Sons หัวควยชิบหายนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวนี้ยืนหยัดด้วยใจกล้าขณะ ขณะธงชัยประจำ chapter ส่งผลอยู่ทุกคนในบริเวณธงชัยจะไม่สูญเสียการควบคุมนะครับเมื่อรับสถานะเสียหายหนักและทั้งหมดจะไม่ถูกผลักให้กระเด็นด้วยคือมันจะอะไรที่ผลักให้กระเด็นระเบิดปาใส่กันเองครับหรือว่าเราโดนระเบิดก็ได้มันจะชะงักแล้วมันจะกระเด็นอันเนี้ยมันจะโดนเฉยๆคือเอาจริงๆถ้าสู้บริเวณรอบธงอ่ะถ้าสู้แบบคุ้มกันธงอ่ะ โอเคนะอันเนี้ยโอเคคือ มันต้องถ้าคุณจะเปลี่ยนตรงนี้ตอนนี้ปัจจุบันตรงนี้มันยังเปลี่ยนไม่ได้เว้ยคุณต้องเอาเวกสี่ก่อนแล้วคุณจะถึงมาเปลี่ยนตรงนี้ได้แต่ถ้าถามว่าขึ้นมาไล่ขึ้นมาเรื่อยๆโตมองว่าพวกนี้มันมีความจำเป็นในการที่อ่านหลายๆอันแล้วมองพวกนี้ว่าจำเป็นมากกว่าแต่ทีเนี้ยมันก็แล้วแต่คนเล่นด้วยนะครับแต่ก็นั่นแหละเรารู้สึกว่าเออในสถานะที่เราเล่น Bulwark อะ ถ้าเรายืนหยัดได้ เราไม่ล้มเพื่อนจะรอดแต่ถ้าเราล้มเพื่อนเราจะไม่รอด เออถ้าถ้า Bulwark เวลเต็มนะถ้า Bulwark แบบเวลเต็มเอาเวลเต็มเต็มที่มีธงเติมมีธงชุบแล้วอ่ะเราต้องพยายามยืนหยัดให้ได้คือ กูถือโล่มากูไม่ถือเป็นพระอิฐพระปูให้พวกมึงหรอกกูต้องแบบกันเพื่อนหรือเราต้องล่อมอนในกองใหญ่ๆเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเพื่อให้พวก อะไรก็ตามที่เป็นทัพยิงยิงเสริมลงมาให้เราได้ทั้งหมดเออและทีนี้พอเราย้อนกลับมาดูเรื่องของอาวุธล่ะ อาวุธทีเนี้ย ถามว่าณปัจจุบัน เอา melee ก่อนละกันอาวุธ melee ก่อน melee ทั้งสี่อันเนี้ย อะไรที่แอตโตมองว่า ดีที่สุดในการใช้งานณปัจจุบันนะแอตโตก็ยังมองว่า Power Sword Power Sword เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่แย่เลยในการใช้งานเพราะว่าอะไรเพราะมีสองโหมดมีทั้งโหมดฟันใกล้มีทั้งโหมด อ่ะมีทั้งโหมดฟันเดี่ยวมีทั้งโหมดฟันกวาดไม่ได้ฟันใกล้เออและระยะโจมตีมันไม่ได้แย่ ระยะโจมตีมันคือระยะหนึ่งนะครับมันผิดกับตัวของ ไอตัวของเนี่ย Power Fist เพราะว่าตัวของ Power Fist เลนการโจมตีใกล้มาก และ ถามว่ามันสู้โอเคมันสู้มาเหมือนกันแต่มันจะมีการเคลื่อนไหวที่ช้ากว่าเนี่ยมันจะมีเส้นเร็วค่าความเสียหายระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเส้นบอกเลย Thunder Hammer Thunder Hammer ข้อเสียคือไม่มีโล่เวลาถ้าคุณเล่นระดับยากเยอะๆคุณเจออะไรก็ตามเอาขอยกตัวอย่าง Tyranid เพราะ Tyranid มันจะเห็นกระสุนเป็นฝนเลย ไอ้พวกตัว Tyranid ตัวใหญ่ที่มันยิงกระสุนเป็นฝนนะที่เป็นพวก major ใส่มาถ้าคุณไม่มีโล่ Bulwark จะดูเฉยๆมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า Bulwark ถ้าไม่ได้โดนพวกมันเล็งแบบเล็ง aim aim มาแล้วกระสุนใหญ่เป็นเส้นสีเขียวอ่ะ Bulwark วิ่งฝ่ากระสุนได้นะโล่มันพาวิ่งฝ่ากระสุนได้แต่พอถือ Thunder Hammer ไปมันวิ่งฝ่าไม่ได้และประจวบกับว่าถ้าคุณจะบิ้วไปสายให้สุดของ Thunder Hammer โดยที่คุณจะไม่เอาธงชุบหรือคุณจะไม่เอาธงฮิวเลย มันก็รู้สึกแบบ กูจะเล่นทรงนี้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีความรู้สึก และสุดท้ายอาวุธที่มันน่าจะเร็วที่สุดในอันนี้ อันนี้คือส่วนตัวให้เป็นรอง Chain Sword ให้เป็นรอง Power Sword เพราะว่าส่วนตัวมองว่าตัวของ Chain Sword เองมัน มันมันเร็วมันเร็ว แต่ว่าด้วยท่าของมันน่ะ เวลาสู้หนึ่งหนึ่งกับ Terminate พวกตัวใหญ่ๆหน่อยอะพวกแบบ X ไม่ Terminate อันนี้เรียก Extremis Extremis อะ เวลาสู้กันหนึ่งหนึ่ง Extremis อะถ้ามันกวาดซีซัวไปนิดนึง คือสุดท้าย Power Sword อะ มันได้ทั้ง horde ได้ทั้งแบบศัตรูแบบภาครวมที่มันวิ่งกันมาเยอะๆ หรือได้ทั้งแบบมาตัวเดียว อาวุธมันตอบโจทย์ในการเล่นทั้งสองแบบมากกว่านะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะปัจจุบันในเรื่องของสายคุณสมบัติของดาบ มันสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอา combo ว่องไว หรือเอา combo strike แล้วเพิ่มพลัง และตรงนี้อย่างที่คุณรู้กันว่ามัน re ได้อยู่แล้ว มันไม่ได้เสียอะไร คุณสามารถ re แล้วจัด skill ใหม่ตามสไตล์ที่คุณเล่นได้เลยนะครับ ต่อมาอาวุธปืนรอง ซึ่งอาวุธปืนรองเนี่ย ก็จะเหมือนเดิมก็คือจะมี pistol อ่า bolt pistol heavy bolt pistol อ่าพลาสมาแล้วก็ตัวของ Neo Volkite หลายๆคนเชียร์ให้ไปเล่น Neo Volkite ซึ่งมันเป็นปืนจี่อ่ะโอเค Neo Volkite เป็นปืนที่กระสุนเยอะที่สุดของ Bulwark แล้ว ซึ่งเอาจริงๆครับ ถ้าเวลามันจี่หรืออะไรเงี้ย มันทำมันก็ทำ damage หรือมันทำให้ตัวที่เป็นระดับ Extremis บางตัวตายได้จริงๆ แต่ ส่วนตัว <coughs> แอตโตยังเล่น ปืนของตัว พลาสมาอยู่ ถามว่าทำไมพลาสมา เราต้องการ supercharge มายิงเพื่อให้มันชะงัก Neo Volkite ยิงให้มันชะงักไม่ได้นะครับ คือเราเล่นเอาเราไม่ได้ใช้ปืนเป็นหลักร้อยเปอร์เซ็นต์เราใช้ปืนทำจังหวะให้มีรี คือถ้ามันจะยิงสมมุติอ่ะสมมุติว่าเป็นอ่าตัวของไอ Major List ที่มันถือของไอ Tyranid ที่มันยิง sniper ใส่เราได้ มันกำลังเล็ง sniper ใส่เราทางนั้นเราคิดว่าเราหลบไม่ได้แน่ๆ เออมันเป็นทางแคบ เราสามารถเอาพลาสมาชาร์จเต็มและยิงสวนไปก่อน มันจะชะงัก ปืนท่าและท่ามันจะหลุด พอท่ามันหลุดเราเอาดาเราแปลว่าเราจะมีเวลานิดนึง ที่เราเอาดาบเราอะไปฟาดหัวมันได้สักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวพลาสมาเองมันก็ยังดีอยู่ และเวลายิงข้อดีของพลาสมาคือมันไม่ต้องชักกระสุน เออ เราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งกด R เพื่อใส่กระสุนเลย มันแค่ว่าตัวมันจะ overheat หรือเปล่า เวลาคุณยิง เวลาถ้าคุณอัพเต็มนะ อัพอัพเป็นสายประมาณนี้ อ่ะอัพเป็นสายประมาณนี้ อัพสายล่างล้วนอย่างเงี้ย แล้วขึ้นมาเนี้ยเดียว เวลา overheat อ่ะ มันต้องยิงสี่ชุด ก็คือชุดละสิบนัดสี่สิบนัดอ่ะ ปืนมันถึงจะ overheat นะ หมายถึงว่ากดชาร์จเต็มแล้วปล่อย กดชาร์จเต็มแล้วปล่อย กดชาร์จเต็มแล้วปล่อย มันยิงได้ประมาณสี่ชุด ซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะสำหรับสี่ชุด แล้วมันจะ over นิดนึง แต่ว่าในการพอมันขึ้น over ปุ๊บ แปลว่าคุณควรจะถึงตัวมันแล้ว พอถึงตัวมันปุ๊บแน่นอนเราใช้อาวุธ melee มากกว่าอาวุธระยะไกลนะครับ ก็เป็น Bulwark ในตามสไตล์ที่เล่นละกันนะครับ ซึ่ง ตอนเนี้ย คุณอยาก weight น้ำหนัก คุณอยากได้ Thunder Hammer อะไร Bulwark ตอบโจทย์ตรงนั้นให้คุณแล้วนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากพาไปดูกันก็คือเรื่องตัวของ SIEGE MODE SIEGE MODE เวลาคุณเล่นคุณเข้ามาตรงนี้เลย แล้วมันจะมีใน พี วี อี มันจะมี สอง อันก็คือปฏิบัติการ ปฏิบัติการก็คือ พี วี อี ที่คุณเล่นกันปกตินั่นแหละ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ SIEGE MODE นะครับ แล้วก็จะบอกว่า ถ้าคุณไม่มั่นใจพอในการเล่นของคุณเอง คุณไม่ต้องกดยากนะครับ คุณสู้ไม่ได้นะครับ อันนี้พูดตรงๆนะ ขนาดปกติเวลเต็มไปยังสู้ยากเลยยังจบ สิบเจ็ด wave คือในนั้นน่ะ มันจะบังคับให้เราเล่น ทีละห้า wave ก็คือห้า wave แล้วมันถามว่าคุณจะไปต่อหรือเปล่า อารมณ์เหมือนคุณเล่น Warframe แล้วถ้าคุณเล่น Warframe เสร็จปุ๊บทุกห้าดะทุกห้าอันที่คุณไปปลด relic อ่ะ มันจะถามว่าคุณจะไปต่อไหม หรือคุณจะพอหรือคุณจะอยู่ในห้องนี้ต่อ ซึ่งศัตรูมันจะเก่งขึ้นแล้วก็จะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ คล้ายๆ Warframe เลย อันเนี้ยเราไม่ได้มีเราไม่แน่ใจว่าวันที่ลงคลิปนี้คงอาจจะไม่ได้มีวิดีโอให้ดูอะไร หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วแหละ มันจะเข้าไปและคุณเล่นน่ะ เวลาเล่นแล้วมันจะเอ่อค่อนข้างมีเรื่องของประมาณว่าจะมีอาวุธให้ในด่านระดับหนึ่งทุกๆห้าด่านมันจะเปลี่ยนด่านใหม่ทุกๆห้า wave ต้องบอกว่าห้า wave พอมันห้า wave มันเปลี่ยน ด่านใหม่ให้คุณใช่ไหม มันจะมีของให้คุณระดับหนึ่งมีลูกระเบิด มีกระสุน มี เอ่อยาให้คุณระดับหนึ่งถ้าคุณอยากได้เพิ่ม แปลว่าคุณควรจะต้อง ไปซื้อในแท่น มันจะมีแท่นให้ซื้อ แท่นเนี่ย มันจะซื้อได้หลายอย่างเลยครับ มันจะซื้อได้แม้กระทั่งอาวุธยา มันจะออกมาเป็น rack เลย หรือเป็น rack อาวุธเลยนะ ซื้อเลย หลักๆ เนี่ยใช้แบ่งๆกันได้กับเพื่อนนะครับ ซึ่ง ข้อดีของเกมนี้เลยในการเล่นไอ้ด่าน wave เนี่ยเงินมันแยกกัน เงินมันแยก เงินของเราคนหนึ่งเงินของเพื่อนๆอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถซื้อบอดี้การ์ดได้ก็คือซื้อตัว Space Marine ซื้ออาชีพอะไรก็ได้เลือกอาชีพได้เลย คุณเล่นคุณอยากได้ Bulwark สองคน คุณอยากได้อะไรอย่างเงี้ยที่ออกมาช่วยได้นะครับ แล้วก็ซื้อพวกอ่า Imperial Guard ออกมาช่วยได้ Imperial Guard สามสิบคนสี่สิบคนอะไรอย่างเงี้ยเดินออกมาแต่ว่าก็ไม่ได้มีสมรรถนะเหมือน Marine นะนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเงินสูงสุดมันใช้พันห้ามั้ง มันซื้อ Redemptor ออกมาเดินได้นะครับเขาบอกว่าเดินได้สามหรือห้านาทีนี่แหละนะครับ ซึ่งเอาจริงๆ Redemptor แม่งเก่งจัด ถ้าถ้ายืนได้ตลอดกูอยากให้ Redemptor แม่งอยู่ตรงนั้น และแม่งช่วยกูยิงตลอดเวลาแต่ว่าโอเค มันก็คงจะไม่ได้มันก็จะดูว่ามันโกงมากๆ วิธีการเล่นเนี่ยเท่าที่เข้าไปมอง ตอนนี้ณปัจจุบันนะ สองอาชีพน่าจะเป็นอาชีพที่คนเลือกเล่นน้อยที่สุดและก็น้อยต่อลงมา อันแรกคือ Vanguard เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวของ Vanguard เอง มันฉุดตัวเองเข้าไปซึ่ง Vanguard มึงไปเล่นปฏิบัติการ มึงเกิดกว่า อ่ะมึงไปเล่นปฏิบัติการมึงเกิดกว่า มึงจะวิ่งให้เร็วอะไรของมึงมึงทำเลย แต่อีกอ่าในหอนไอในป้องกันฐาน Vanguard ไม่ค่อยน่าเอามาเล่น เพราะอะไรใส่ Phobos เกราะมีสองหน่วย มันมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ คุณโดนทีเดียวมันมันมีโอกาสถึงตายสูงใน Horde Mode wave หลังๆ แล้วคุณเปลี่ยนอาชีพไม่ได้ และอีกอาชีพหนึ่งที่รองลงมาที่ไม่ค่อยน่าเล่นก็คือ sniper ด้วยความที่ว่า sniper มันหายตัวได้อ่ะคุณจะไปเล่นในปฏิบัติการก็ได้ คือสองเกราะ Phobos มันทำมาเพื่อลอบเร้นน่ะ พอมันทำมาเพื่อลอบเร้นเสร็จปุ๊บอะ พอมันมาเล่นในโหมดป้องกันบ้าน sniper skill พิเศษมันคือหายตัวได้ มันทำได้อย่างเดียว มันก็คือตอนที่คุณต้องไปหาของแล้วและศัตรูเยอะๆให้เพื่อนอีกสองคนไล่ฟาดศัตรูไว้แล้วคุณก็ไปหาของให้เพื่อนเพื่อจบ wave แต่ว่ามันไม่ได้ทุก wave มันมี skill มันมีต้องทำภารกิจแบบนั้น ซึ่งมันก็เข้าใจได้แหละ และทีนี้ ประเด็นต่อมาคืออะไรล่ะ กลายเป็นการ must have ในโหมดของไอในโหมดของไอกันบ้านอันนี้ ก็คืออีกสี่อาชีพที่เหลือดูเป็น must have โดยที่มันจะแบ่งชัดเจนเลยว่าสองอาชีพประชิดสองอาชีพเป็น range อาชีพประชิดก็คือคุณจะเล่น Bulwark หรือ Assault ก็ได้สองอาชีพนี้เป็นอาชีพประชิด แต่คุณต้องมั่นใจว่าคุณต้องเล่นอาชีพเหี้ยนี่เก่งมากๆ เพราะใน wave หลังๆตั้งแต่ประมาณ wave สิบห้าเลยสิบห้าเป็นต้นไปศัตรูจะมากันแบบ บอกตรงว่าจะมากันแบบประสาทแดกเหี้ยๆประสาทแดกประสาทแดกแบบประสาทแดกจริงๆ ขนาดระดับปกติ เลย wave สิบห้าขึ้นไปยังตึงมือสำหรับคนที่เล่นในระบบในโหมดปฏิบัติการเวลสูงๆได้ยังรู้สึกตึงมือเลย เออ แล้วก็ คุณจะต้องมีคุณจะต้องเลือกเอาว่า คุณจะเอา melee หนึ่งและอีกสองคนมันควรจะเป็นสปาย support ให้คุณได้ โดยจะต้องมี Tactical กับ Heavy นะครับ Tactical กับ Heavy เนี่ยก็แล้วแต่ว่าคุณจะมีอะไรสักหนึ่งตัวหรือจะมีสักสองตัวก็ได้ แต่หลักๆ คืออยากให้มี melee หนึ่งตัว คือเป็น Assault หรือว่าเป็น Bulwark ก็ได้ อีก สองอาชีพที่เป็น Phobos เราอยากให้ตัดทิ้งไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าประโยชน์ประโยชน์มันไม่ค่อยเกิด ประโยชน์มันน้อยไปนิดนึงนะครับ ทีนี้เล่นจริงเงินมันแยกด้วยความที่ว่าเงินมันแยกกัน คุณพยายามถ้าเล่นกับเพื่อนมันจะง่ายมาก คุณพยายามให้หนึ่งคน เป็นคนเก็บเงิน มึงทำทุกภารกิจข้างในเลย มึงเก็บเงิน ถามว่าทำไมต้องเก็บเงิน มึงเก็บเงินให้เกินพันห้ากูต้องการให้มึงซื้อ Redemptor ให้ได้ เออ คือเก็บเงินไว้เรียก Redemptor ออกมาให้ได้ แล้วก็อีกสองคนที่เหลือ พยายามเจียดเงินตัวเอง ให้กับคนคนนั้น เอากระสุนไปใช้ คืออยากได้ยาเดี๋ยวซื้อให้ อยากได้กระสุนเดี๋ยวให้เพื่อน เดี๋ยวให้เพื่อนเป็นคนซื้อให้หมด แต่ไม่ใช่ว่าให้ให้ทุกคนอ่ะพยายามแย่งกันซื้อแย่งกันซื้อ เพราะว่ามันจะไม่ได้ Redemptor ออกมาเดินเล่นเด็ดขาด คือ wave หลังๆ มันต้องหวังพึ่ง Redemptor เยอะมากๆ แล้วก็ตัวของบอดี้การ์ดเองที่เป็น Marine เก่ง แต่ Astra Militarum ที่ออกมาช่วยไม่ค่อยเก่ง นะครับ ซึ่งไอตัว Marine น่ะใช้ได้เลยแหละนะครับ เอาอาชีพที่แนะนำก็คงจะเป็น Heavy หรือ Bulwark หรือ Assault ไอ้พวกเนี้ยได้ แต่ถ้าส่วนตัวแอตโตมองว่ามีความจำเป็นในการเอามากันเพื่อนจริงๆอ่ะน่าจะเป็น Assault เพราะ Assault มันบินทุบแล้วมอนมันกระจาย พอมอนมันกระจายเสร็จปุ๊บอะเรามีโอกาสทำเกมได้เพราะไอ้บอดี้การ์ดคนนั้นมันจะวิ่งตามเราตลอดไอ้ Marine อีกคนนั้นมันจะวิ่งตามเราเป็นแบบลูกน้องในกองเราเลย มันจะวิ่งตามเราตลอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึงแล้วกันที่มองว่าเออมันก็เป็นอีกโหมดหนึ่งแล้วถามว่าเล่นสนุกไหมเข้ามาครั้งแรกบอกเลยเล่นสนุกมาก แต่ว่าตัว อี เอ็กซ์ พี มันได้ไม่เยอะถ้าคุณจบมันไม่ได้นะ อี เอ็กซ์ พี มันจะไม่ได้เยอะหลังๆนะครับ แล้วคุณต้องเล่นปฏิบัติการให้เอาจริงๆ คุณควรไปฟาร์มปฏิบัติการให้เต็ม ยี่สิบห้า แล้วคุณค่อยค้าง ยี่สิบห้า มาลงแล้วยังไม่ต้อง awake ก็ได้ แต่ถ้าคุณต้องการ awake เออแต่คุณคุณเอา awake ยังไงก็ได้คุณให้เต็ม คือคุณจะมาคิดว่าเก็บเลเวลใน Horde Mode มันก็สนุกดีแต่ว่า พอ wave หลังๆมันตึงมือระดับปกติยังตึงมือเลยเนี่ยยังไม่กล้าไปเล่นแบบระดับยากเลย ยังเล่นแบบระดับปกติอยู่เลย เพราะว่าเรารู้สึกได้เลยว่าเกมมันตึงตึงมือจัดๆเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณรู้สึกว่าไหวหรือว่าคุณมีตี้ที่เล่นดีๆอยู่แล้วอ่ะสามคนอ่ะคุณไปลงกับเพื่อนแม่งมันมันกว่านี้อีกเมื่อวานขนาดลงสองคนยังมันเลย นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้อัดไว้ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าใครที่ยังเล่น Space Marine สอง อยู่นะครับ คุณมีอะไรใหม่ๆให้เล่นแล้ว แล้วก็อันเนี้ยมันเหมือนพูดว่าเป็นอัปเดตที่มันอยู่ใน planner มันน่าจะอันท้ายๆแล้วแหละ เรารอดูต่อไปว่าหลังจากเนี้ยพี่เขาจะอัพอะไรเพิ่มหรือว่ามีschedule อะไรต่อกันนะครับ ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปต่างๆทางช่องเราครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
The moment of reckoning is upon us. The Emperor demands your purgation. Score my arm. Still, my strength is renewed.